ราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการกาญจนบุรี อันเป็น จงดลบันดาลให้การจัด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมนี้ข้าพเจ้าได้นำเครื่องสัก รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีทูลฝ่าละอองธุลีพระบาท ประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีให้
หนึ่งสองสามเก้าค่ะ
หกสิบเจ็ด นะครับ ตรงนี้ขอเรียนเชิญท่าน
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมติกุมภา มหิทธิกาพเยนะ สุเขนะจะ และเหล่าเทพยาผู้ทรงฤทธิ์ นี้เป็นวันดีจังหวัดกาญจนบุรี และงานกาชาดจังหวัดกาญ
สัมพุทธัสสะ
นะอิมินา สักกาเรนะ พุทธังภควันตังอภิานิยาจามะ ตุ นะโมตัสสะ
ตติยัมปิพุทธัง
ยัมปิสังฆังสรณัง
เวระมณี
เมตรุวนาคหเนเก
อะระหะโต สัมเจนวิติมิโห โมสุโข อาอุปาทวยธรรมิโน อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปาปุราปริปุเรนติ ติโย ราโย สุขีติปิติโย